ย้อนกลับไปยังยุคสมัยเมื่อ 10,000 ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์ยังคงดำรงชีวิตเพื่อความอยู่รอด และต้องการเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เขาเชื่อว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตครอบครองทั้งโลก Nadz Overview ขอเสนอ Farcry Primal ภาคพิเศษของซีรีส์ Far Cry ที่จะพาคุณย้อนกลับไปยังยุคหิน ซึ่งเป็นยุคสมัยที่มนุษย์นั้นยังไม่มีอาวุธทันสมัยให้ใช้ โดยจะรับบทเป็นทักค่า นักล่าคนสุดท้ายประจำเผ่าที่ต้องผจญภัยในดินแดนสุดป่าเถื่อน ตัวเกมเซตฉากให้เป็นป่าและดินแดนที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด คุณจะพบกับสัตว์ยุคหินหลากหลายชนิดที่ดุร้ายและอันตราย เน้นการเล่นในรูปแบบ single player แบบเต็มตัว ให้ผู้เล่นได้ใช้ทักษะการเอาตัวรอด รวมไปถึงอาวุธต่างๆ ก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ เพื่อพยายามจะยึดครองดินแดนแห่งนี้ เพื่อเป็นจุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตในยุคที่กำลังจะสูญพันธุ์
Suwan Brastar.
มาเอาชีวิตรอดและเป็นหนึ่งในดินแดนอันโหดร้ายกันได้กับ Farcry Primal เกมนี้ครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่